กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ที เอช แอล อาร์ ซี เอช นะครับ แล้วก็ Minecraft Survival Season ที่สอง part ที่สี่นะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุย Nether นะครับ Nether กันเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ได้ทำการขุด obsidian เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำโต๊ะ enchant ด้วยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ สาม สอง หนึ่งอ๋อโต๊ะ enchant พร้อม วางไหนดี อันนี้ผมก็ตกแต่งบ้านนะครับ ตรงนี้ได้ครับ sharpness หนึ่ง อันนี้พอครับ เอ้า เลเวลไม่พอ efficiency ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สิ่งที่ผมขาดอันหนึ่งคือ anvil ครับ เฮ้ย ได้ครับ ได้ครับ เออ anvil มันต้องร่วง เพราะฉะนั้น ได้ไหม ได้อยู่ครับ สร้างแค่ฐานทัพก็พอครับ เฮ้ย แก๊ส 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 เฮ้ย แล้วทำไมผมต้องลืมเอาประตูใหม่แล้วครับเนี่ย โอ้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อะไรม่วงๆ จาก Enderman หรือว่าอะไร Crafting Table ผมต้องไปหา โอ้ย ล่อ ล่อความสนใจ เอาหายไปไหนละ ต้องมองไปที่ตามันนะครับ ถึงจะ ล่อได้ หายไปไหนแล้ว อยู่โน่น ไม่นะ อุ้ย โอ้ บ้านพังหมด อย่างนี้ ทำไมจ้องเท่าไหร่ก็ไม่มา มาแล้ว มาแล้ว อ่า ได้บล็อก วัดในเลี่ยมมาด้วยครับ ตีไม่โดนอ่ะ อ่ะ โดนละ อ๋อ ได้ Ender Pearl ด้วย เหมือนจำได้ว่ามีสามตัวนะครับ หายไปไหนตัวหนึ่ง ช่างเลยครับ โอ้ย แก๊สมาอีกแล้ว รีบกลับดีกว่า เฮ้ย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  ใจเย็น ใจเย็น แล้วทำไมอ้าปากค้างงั้นนะ จะไม่ยิงตอนที่ นั่นใช่ไหม โอเค อืม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมมาแค่ตะลุย ตะลุย Nether นะครับ Nether กันเลยทีเดียว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ คำพูดเพิ่มคำพูดหน่อยครับ เดี๋ยวจะไม่มีคนกดกระดิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ จบ ครับ กินอาหารแป๊บ